ผักพ่อค้าตีเมีย <laughs>
แกงหน่อไม้ใส่ผักพ่อค้าและเห็ดขอนนะครับ จากครัวแม่นางนะครับ อาหารพื้นเมืองทางภาคเหนือท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ น้ำกำลังเดือดเลยนะครับ ผมวิธีการทำไม่ยากครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ ซึ่งนี้ก็เป็นนะครับหน่อไม้สดที่แม่นางกำลังตั้งน้ำจนเดือดเลยนะครับ ผม แล้วตอนนี้แม่นางก็กำลังเตรียมนะครับ ชื่อว่าเห็ดขอนเนาะแม่นางเนาะ
ก่อน
นี่แม่นางเตรียมอะไรต่อครับ
ผักปกก้า
ผักปอกกานะฮะหรือว่าภาษาไทยว่าผักอะไรแม่นาง ผักพ่อกาเนี่ยก่อน
ผัก ผักพ่อค้าเนี่ยกะ
ผักพ่อค้านี่แหละครับผู้ชมครับ นี่อาหารเมืองเมืองวันนี้นะครับ อยู่กับแม่นางนะครับ คนเมืองละปูนนะครับ ผมนี่แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนแล้วก็ผักพ่อค้านะครับ แล้วก็จะมีนะครับผักชะอมแล้วก็ผักแคนะครับ หรือภาคภาคเหนือก็เรียกว่าผักละแล้วก็ผักแคครับ นี่ภาษากลางเรียกว่าใบชะพูนะครับ ผมแล้วก็ชะอมนะครับ นี่
รู้
แม่นางให้ว่าซุมไฟนะครับ หรือว่าซุนหลัวนั่นเองหรือว่าดันหลัวเข้าเองครับนี่ก็เป็นหลัวไม้นะครับ ผม ไม้ลำไยของเรานั่นเองนะฮะ นี่อืมเมือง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 ท่านผู้ชม ทางภาคกลางจะเป็นแก๊สนะฮะเราอยู่บ้านนอกเนาะใช้หลัวได้ นี่ ส่วนสักสองด้ามนี่ เมืองเมืองท่านผู้ชมเมืองหลับปูนท่านผู้ชมเมืองหลับปูนเนอะยองบันทานี่นะฮะ อันนี้แม่นางก็จะไซส์ก่อนนะครับ หรือว่าเด็ดก่อนแล้วก็จะมัดเป็นมัดๆนะครับเนาะ เดี๋ยวแม่นางจะเอาไปล้างก่อนนะครับ อยู่กับครัวแม่นางนะครับ วันนี้นะครับ ครัวแม่นางนะครับผมนี่ โอเค เดี๋ยวล้างก่อนนะครับ ทั้งเห็ดขอนแล้วก็ ผักพ่อค้านะครับ ผม นี่จะทำการมัดนะครับ มัดก่อน
นึกว่าเรามีด้วยเหรอ
นี่ก็เป็นวิธีมัดตอกนะครับ มัดตอก ริ้วนะฮะริ้วก็คือพันเกลียวเนาะนี่ นี่ นี่นะครับ เป็นวิธีการมัดตอกเนาะจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ ในสมัยปัจจุบันนี้นะครับ ผม นี่ เดี๋ยวแม่นางจะตัดก่อน นี่ เมืองเมืองท่านผู้ชมเนี่ย นี่ วิธีทำแบบดั้งเดิมมาก อันนี้เย็บมาเมื่อนะไม่นานเนาะเมื่อแล้วเนาะ นานแล้วครับแม่
ดังเดิมละ
นานแล้วครับท่านผู้ชม
นานแล้วสมัย รุ่นแม่ เขาทำมาอย่างนี้เราก็ทำอย่างนี้อ่ะ
นี่ นี่ เดี๋ยวแม่นางจะจีพริกก่อนนะครับ ก็คือจีแบบนี้เลยท่านผู้ชม
พริกหนุ่ม
เอาพริกหนุ่มมาจีก่อน
จี
นี่นะฮะเอาพริกหนุ่มจีก่อน มันจะได้หอมๆเนาะ
หอม
นี่ พริกก่อนเดี๋ยวจะไหม้นะฮะ พอแล้วนะครับ เดี๋ยวไปตามน้ำพริกนะครับเมืองเมืองมาก เดี๋ยวเอาหอมเทียมก่อน นี่ก็หอมแดงนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาตำน้ำพริกกันนะครับก็จะมีกระเทียมแล้วก็หอมแดงนะครับผม แล้วก็พริกที่เราได้จีไว้เมื่อกี้นะครับผม นี่นะครับก็จะ ลอกตัวเปลือกมันออกก่อนนะครับที่ส่วนที่มันไหม้ไปก่อนก็จะเหลือตัวพริกด้านในที่สุกแล้วนะครับผมที่มีความหอมเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาตำกันนะครับตำน้ำพริกกันครับผม นี้ใส่กะปินะครับกะปิ
ใส่หน่อยมันล้ำหมด
ใส่หน่อยกำลังอีก
เจียวแสว
โอเคตามเลยนะครับ โอเคก็จะละเอียดประมาณนี้นะครับผมนี่อีกนิดก็ได้นะครับว่ายิ่งละเอียดก็ยิ่งอร่อยนะครับผมสำหรับการตำน้ำพริกนะครับ โอเคละเอียดประมาณนี้นะครับได้อยู่ครับผมประมาณนี้ก็ได้นะครับนี่ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อที่หม้อเนาะแม่เนาะ
เอา
โอเคเดี๋ยวเราควัดใส่ถ้วยก่อนนะครับนี่เตรียมพร้อมใส่หม้อแกงครับ นี่นะครับน้ำพริกครับน้ำพริกแกงหน่อไม้นะครับผม ใส่เลยนี่ใส่หม้อแกงเลยนะครับอืม ตั้งต่อแล้วเนาะแม่นางเนาะตั้งต่ออีกนานไหมครับแม่นาง
ประมาณ สิบห้านาทีค่ะ
นี่นะครับบรรยากาศนะครับที่บ้านของเรานะครับผมอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนครับผม กับครัวคุณนางนะครับวันนี้นะครับครัวแม่นางนะครับนี่ ใส่น้ำปลาร้านะครับสำเร็จรูปก็ได้ง่ายๆครับผู้ชมหาซื้อได้ง่ายๆครับยี่ห้อไหนก็ได้นะนะเนาะอร่อยเหมือนกันเนาะ
น้ำปลาร้า ใช่
นี่
อร่อย
อืม นี่ แม่นางใส่อีกนิดนึง สักประมาณทัพพีกว่านิดๆนะครับแล้วแต่เราชอบเนาะนี่ จนน้ำนัวแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวรอมันเดือดนะครับเราก็จะเอาผักใส่ต่อไปครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะใส่ผักหลักกันแล้วนะครับเพราะว่าน้ำเดือดแล้วเนาะ เอาผักพ่อค้าใส่ก่อน
ค่ะ
ผักพ่อค้านี้จะนานสุกนะฮะเพราะว่ามันไม่เปื่อยเนาะมันมีความแข็งต้องตั้งนานนิดนึงนะครับผมจนกว่ามันจะเปื่อยแล้วก็สุกนะครับ
โบราณว่า ผักผักพ่อพ่อค้าตีเมียอ่ะ
อ๋อเนี่ยฮะอ๋อ
เพราะว่ามันกรอบ มันไม่มันไม่นุ่มมันจะกรอบกรอบ แล้วก็รสชาติอร่อย เดิมๆนะ <laughs> รุ่นปู่ย่าตายาย เขาว่าผัก ผักพ่อค้าตีเมีย
<laughs>
ลงแล้วอีกอะ
ใส่เห็ดนะครับเห็ดขอนออกตามขอนไม้เนาะเลยเป็นเห็ดขอนนะฮะ อืมนี่ต้มอีก สักครู่ครับผมให้มันสุกเนาะ อ้าวใส่ผักได้ครับผักชะอมแล้วก็ ผัก ก็ไม่นะผักใบชะพูอ่าใบชะพูหรือว่าผักละหรือว่าผักแคเนาะ
ใบชะพู ใบชะพู ผักแค่
ชะอมกับใบชะพูนะครับนี่ ต้องมีผักใบเขียวด้วยเนาะเพื่อเพิ่ม คุณประโยชน์วิตามิน
ได้อันนี้มาสักกำเนาะ
เนี่ยไม่นั่ง
ใบย่านางอ่ะ
เออลืมใบย่านางเนาะ ใส่ใบย่านางด้วยนะครับเพื่อเป็นการลดกรดยูริกในหน่อด้วยนะครับเนาะ
ได้เอามาลืมไปอะ
นี่ คลิปนี้ลืมไปนะครับแต่ว่าแนะนำให้ใส่ใบย่านางด้วยนะครับนี่ เสร็จเรียบร้อยครับท่านผู้ชมสำหรับแกงหน่อไม้นะครับใส่ ผักพ่อค้าแล้วก็เห็ดขอนนะครับรวมถึงเครื่องต่างๆด้วยผักต่างๆในเช่นใบชะอมนะครับชะอมใบชะพลูนะครับหรือว่าผักแคเนาะเห็ด เพื่อประโยชน์ต่อร่างกายอย่างครบอาหารครบเลยนะครับผมนี่ เรียบร้อยครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ